Good evening ครับพี่น้องชาวไทย Good evening ครับกำลังกลับบ้านนะครับก็เลย นั่งอยู่ในรถได้เวลามาคุยกับ เพื่อนๆ เรื่องในโซเชียลมีเดียที่กำลังร้อนมาก ก็คือเรื่องที่ พณท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน ในการที่ไปพูด กับสสพรรคเพื่อไทย ได้พูดออกไปว่า แน่นอนต้องมีสสบางคนที่ผิดหวัง แน่นอนต้องมีสสบางคนที่ดีใจ ในการที่ฝากผู้กำกับ หลายสถานีตำรวจ มากับนายก เพื่อจะให้แต่งตั้ง ตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลย เพราะว่าเป็นการสารภาพที่ชัดเจน ว่าสส ช่วยอำนวยความ จะฝากลูกน้อง จะฝากคนที่เขาคิดว่าเป็น คนที่อยู่ภายใต้บารมีเขาไปอยู่ตำแหน่งใหญ่ในประเทศไทย อันนี้เรารู้กันมาตั้งนานแล้วนะ แต่มันก็ดีที่คุณเศรษฐาเนี่ยในการที่เขาเป็นนักการเมืองเนี่ย เขาอาจจะคิดเร็วพูดเร็ว นะเขาก็พูดความจริงออกมานะว่าสสเนี่ย ได้ฝาก ตำรวจแต่ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวนะมันทุกตำแหน่งในประเทศไทย ใครที่มีอำนาจก็จะฝากลูกน้อง ใครที่มีอำนาจ ก็จะพยายามเอาคนของตัวเองไปอยู่นั่งในตำแหน่ง ที่มีบทบาทกับการคุ้มครอง แน่นอนก็มีพวกนักร้องอ่ะตอนนี้ออกไป ฟ้องนายก ถึงขนาดว่ามีกฎเกณฑ์ในรัฐธรรมนูญ ว่าปลดนายกเศรษฐาได้ ผมมองกลับนะ จริงๆแล้วเราควรจะสนับสนุน ให้นักการเมืองหรือระดับท่านนายกเนี่ยพูดความจริงออกมา แล้วเมื่อเขาพูดความจริงออกมา เราก็น่าจะตบมือให้เขา ว่าเขาได้ ฉายไฟ ไปในที่มืด ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว การที่เขาต่อว่าสสเพื่อไทยเนี่ยก็ทำให้เห็นชัดเจน ว่าสสพวกนี้ ไม่ได้ไปเป็นสสเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ โกหกเราตอนหาเสียง พอหาเสียงได้แล้วก็อย่างเงี้ยนะ ฮะ อำนวยความสะดวกให้กันต่อกัน นะ แต่งตั้งคนนู้นคนนี้ ไม่รู้ว่าต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่นะ เพื่อใช้สสช่วยเนี่ยไม่รู้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ นะแต่แน่นอนคุณเศรษฐาก็ถอยหลังหน่อยเพราะคนเข้าใจผิดในสิ่งที่เขาพูด ก็มันอยู่ในวิดีโอคลิปอะครับท่าน การเป็นผู้นำเนี่ยครับท่านเศรษฐา คือรับผิดชอบในคำพูด อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยมันเลวร้ายแน่นอนมันอาจจะเลวร้ายสำหรับไอ้สสเลวทั้งหลายอะนะที่มันใช้อำนาจ บังหน้าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ถ้าเป็นนายกเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของท่านครับที่จะแฉความเลวออกมา แฉความเลวออกมา ถ้าผมไม่คิดว่าเศรษฐาผิดเลย และสำหรับพวกนักร้องทั้งหลายนะ ผมว่าน่าจะ ร้องเพลงใหม่ ตบมือให้ท่านนายก ดี นะนายกเราเองออกมาสารภาพเลย ว่าสสในพรรคเขาเองเนี่ยแหละ นะ พยายามที่จะฝากคนนู้นฝากคนนี้ นะ ผมต้องบอกว่าบางทีมันก็ดีนะ ที่เรามีนายกที่ไม่เป็นนักการเมืองมาก่อนหลุดบ้าง แต่เมื่อหลุดดีแล้วนะครับท่านนายกก็ปล่อยมันไป ควรจะ ยิ่ง นะพยายามบอกประชาชน กับสิ่งเลวร้าย ที่เกิดขึ้น กับสสสวทั้งหลาย พวกที่มีอำนาจทั้งหลาย งั้นสำหรับคนไทยนะครับ ที่มองว่านายกหลุดคราวนี้ มันเป็นสิ่งที่เลวเนี่ยเพราะเป็นสิ่งที่ดี หลุดบ่อยๆก็ได้ครับท่านนายก ถ้าสุดท้ายแล้วมันแฉความชิบหายของประเทศชาติให้คนไทยเห็นนะอย่าไปสนใจเลยครับไอ้พวกสสเลวๆเนี่ยที่เป็นสสในพรรคท่าน เพราะตอนนี้พวกนี้เขาก็ เรียกอะไรนะ เรียกว่าอะไรนี่เวลาจะทำให้มีดมันคมอ่ะเรียบมีดเนี่ย ลาบมีดฮะ
รับมีด รับมีด
รับมีด ท่านนายกรู้ไหมครับว่าในพรรคท่านเองเนี่ยตอนนี้เขารับมีดกันเต็มไปหมด ก็ไปแทงหลังท่าน เพราะอะไร เขาอยากให้คนอื่นเป็นนายก ในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับผมพูดตรงนี้เลย เพราะมีคนนี้เขาอยากให้เป็นนายกมากกว่าคุณเศรษฐา ในพรรคเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกลียดคุณเศรษฐาอะไร นะสสคนนี้ก็ไม่ฟังคุณเศรษฐาอยู่แล้ว งั้นทำให้ประชาชนดีกว่าครับ แล้วประชาชนเนี่ยจะป้องกันคุณ หลุดบ่อยๆครับท่านนายก หลุดแฉความเลวของสสของพรรค ของท่าน หลุดแฉความเลวของสสของพรรคร่วมรัฐบาล หลุดความ เลวกับสสที่อยู่ในสภาพรรคฝ่ายค้านด้วย งั้นสำหรับสิ่งที่คุณเศรษฐาหลุดออกมานะ ผมไม่มองคุณเศรษฐาต้องถอยหลัง ควรจะเดินหน้าไปอีกสิบเก้าเลย แล้วแฉแม่งให้หมด คนไทยเขารู้กันหมดนะครับท่าน แต่มันต้องมีคำจากปากของนายกเนี่ยที่มา confirm ว่าสสทั้งหลายเนี่ย นะเล่นแต่พรรคเล่นแต่พวก ทำนู่นทำนี่เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเอง นะแน่นอนเมื่อได้ผู้กำกับ สนที่ตัวเองดูแลอยู่ตัวเองก็ จะทำอะไรผิดก็ได้ตำรวจก็ไม่กล้าแตะ ให้เกียรติกับตำรวจครับ อย่าไปให้เกียรติกับสสในพรรคท่าน ที่ตอนนี้อาจจะลาบลาบมีดใช่ไหมลาบใช่ไหมรับมีดใช่ไหม ที่เตรียมไว้จะแทงท่าน ประชาชนป้องกันท่านได้ครับ ขอให้ท่านเป็นนายกที่ เจตนาบริสุทธิ์ แฉความเลว ดำเนินเศรษฐกิจให้ดี อย่างอื่นช่างครับ อย่าไปป้องกันคนเลว ป้องกันประชาชนดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดี